สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money ครับวันนี้เราก็ ต้องอ่านหนังสือสอบนะช่วงหยุดยาว คือแบบ หยุดยาวทุกคนก็จะไปเที่ยวกันใช่ไหมครับ แต่ว่าแก่นนครมีสอบ กลางภาคนะ ก็คือ หยุดห้าวัน เอ้ย ใช่ห้าวันยาว พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้าวัน ก็คืออ่านหนังสืออย่างเดียวครับ แล้วก็วันจันทร์อ่านหนังสือเพิ่ม เพราะว่าสอบวันอังคาร พุธหยุดพฤหัสสอบอีก แล้วก็สอบอีกวันจันทร์ อ่าก็ เราต้องตามคลิปก่อนนะ คือแบบ คลิปคือแบบดองไว้เยอะมาก ก็คือแบบ ทั้งจะไปแข่งคณิตศาสตร์ ทั้งจะแข่งกีฬา เพราะว่าตอนแรกอะตอนเลิกเรียนอะซ้อมกีฬา แล้วก็คือ เราชนะแล้วเราได้ไปรอบจังหวัดใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็ มีการซ้อมหนักเพิ่มขึ้น คณิตศาสตร์ช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงนั้นเราก็ ซ้อม แล้วเราคราวนี้เราไปสนามอุดร ก็ชนะสามแพ้สองเจอแชมป์เก่าตั้งแต่กระดานแรกนะครับ แล้วเราก็ มาแข่งที่โรงเรียน ครั้งครั้งที่สามนะ คัดคัดรอบที่สามนะ เราชนะน้องอีกคนหนึ่งได้ ตอนนี้ ครูบอกว่าคัดแค่สามรอบพอ ก็ จะมี น้องห้องกิฟต์พสวทแล้วก็ผมนะครับ ที่ได้เป็นตัวแทน ก็มีผม คะแนนอันดับหนึ่งของโรงเรียน รองลงมาจะเป็น น้องห้องพสวทนะ แล้วก็ห้องกิฟต์นะครับ ก็ วันนี้เราก็คงจะไปสิงสถิตที่คลาสนะครับทุกคน เพราะเราไม่มีที่อยู่ แล้วก็ไม่อยากอยู่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้พี่ มาจากนครปฐมนะครับ ก็คือถ้าเกิดอยู่บ้านบอกเลยไม่ได้อ่านหนังสือแน่นอน โดนคุยเรื่องมหาลัยยาวๆนะครับ ก็เลย เออออกไปอ่านหนังสือดีกว่า เพราะเราต้องตามคลิปเยอะมาก เราอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วันเลย งานก็ยังมีอีกต้องทำซ้อม เอ่อ คณิตศาสตร์หมายถึงว่าไอ้กลางภาคเนี่ยเราต้องซ้อมทำข้อสอบนะ แล้วเราก็ ยังต้อง ทำงานส่งงานคือแบบในคลาสรูมคือความหวังของหมู่บ้านแล้วหนึ่ง ไม่มีคนทำเป็นเลย มีคนทำเป็นนะ แต่เขาไม่ทำ ก็มันก็หน้าที่เรานะ เป็นตัวกระจายวาร์ปให้เพื่อนแล้วหนึ่ง ก็ คงจะสิงสถิตที่คลาสยาวนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลาสเลย ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ถึง โรงชายแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเจอกันที่คลาสเลยนะครับ ได้มาแล้วครับทุกคนก็ไปสั่งโกโก้นะหวาน ปกตินะก็ เดี๋ยวขอจัดมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ เช้ามาก ประมาณแปดโมงนะก็ยังไม่มีใครมาเลย ก็ตอนคนมาอาจจะเสียงดังนิดนึงนะตอนนี้เราก็ขออนุญาตต่อโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้ตามคลิปยาวๆเลยนะทุกคนก็คือแบบ มาราธอนอะตามคลิปแบบมาราธอน ความรู้น่าจะได้นะครับเพราะเราต้องใช้ในการทำการบ้านเราเลยต้องรีบตามคลิปนะแล้วก็ได้ใช้สอบอีก จะได้อ่านหนังสือสอบนะครับ ช่วงนี้เราต้องเคลียร์งานก่อนแต่ตอนนี้เราต้องตามคลิปเพื่อที่จะได้ทำงานได้นะ ก็ เปิดขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ วันนี้ก็มา คนเดียวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาอีกหรือเปล่านะพอดีเพื่อนสนิทก็ กลับกรุงเทพนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะทุกคน สายชาร์จ iPad สายชาร์จ โทรศัพท์ ก็ที่นี่ไม่มี Wi-Fi นะทุกคนก็ เราก็ต้องต่อเองนะ ผมแชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์นะครับ ขอหนังสือออกมาก่อนนะครับ วันนี้เราก็จะตามอยู่สองวิชานะ แต่ว่าวิชาคณิตอะเราตามใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าเคมีอะเหลือเยอะมาก นี่นะครับ คณิตพี่โก้แล้วก็เคมีพี่ขวัญ เยอะเกินไปมุ้ย ตามคณิตก่อนนะครับ อุปกรณ์แป๊บนึงนะ พร้อมแล้วนะ ก็เดี๋ยว รอได้โกโก้แป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
ลูกค้ารับน้ำหรืออะไรไหมคะ พอดีว่าไม่มี อะไรนะคะ มันก็คือเงินประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันนะคะ ก็ การเที่ยว
แบบนี้ครับ ขอตามคลิปก่อนนะทุกคน ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วนะ ก็คือแบบวันนี้ตามไปหกคลิปนะ แล้วก็แบบ ทำเคมีกับจบนะ ก็ เคมีเหลืออยู่ อีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็คณิตอะเราติวสอบไปแล้วเหลือเราต้องไปตามอีกนะ ก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะหมดแล้วนะ ก็คือถ้าเกิดเราขยันระดับนี้ ก็ คงจะไม่ยากครับในการตามคลิปแต่ว่า ค่อนข้างที่จะปวดตานะ เพราะว่า จ้อง จ้องนานมากแบบตามแล้ว ตามแต่ละคลิปอะแบบ มันนานอะทุกคนก็คือแบบ อยู่กับหน้าจอทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็เออ เบลอๆแล้วตอนนี้ ตาแดงแล้วเนี่ย โอ้โห ตาแดง อันตราย ก็เดี๋ยวกลับ ไปบ้านหาซื้ออะไรกินนะครับ ก็ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือต่อกลางคืนนะทำการบ้านนะ มีการบ้านเข้ามาอีกก่อนจะสอบด้วยทุกคนก็คือแบบสองงานเป็นงาน เอ่อคล้ายๆออกเอ่อทำเป็น mind map อะ ก็คือ mind map แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามครับ ก็เกี่ยวกับ ตอนนั้นเราทำระบบประสาทไปแล้ว มันก็เหลืออีกสองอัน เกี่ยวกับอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ น่าจะ กลับบ้านเลย แต่ว่าพี่น่าจะมาถึงกันแล้ว ก็ไม่ค่อยอยากคุยเรื่องมหาลัยเท่าไหร่นะ ก็คือแบบ ไม่รู้ดิทุกคนเหมือน ยังไม่ยังเลือกไม่ถูกนะครับ ก็แบบ สิ่งที่อยากเข้าที่บ้านก็ไม่โอเค ก็ไม่คุยดีกว่า ก็เดี๋ยวกลับไปทำแต่การบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรนะครับวันนี้ เพราะว่า พี่มาจากนครปฐมนะ ก็คือทุกทีจะเอ่อออกไปกินข้าวนอกบ้านหรือว่า จะ เอ่อกินพวกปิ้งย่างครับทุกที แล้วแต่นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับทุกคน ครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็คือแบบหิว ก็คือ หิวมากก็เลย ซื้อขนมมานะ แล้วก็แบบ กลับมาบ้าน ตอนแรกว่าจะกินข้าวก่อน แต่ว่าที่บ้าน รอพี่มานะ ก็คือ เห็นบอกว่า เอ่อลุงจะมาทำกับข้าวนะครับ ก็เลย ยังไม่มีใครทำนะ ก็คือ รอนะครับ ผมก็เลยทำการบ้านได้แป๊บหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้ก็ เราก็หิว เราก็กินไปเยอะแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ ก็นี่แหละครับ วันแบบ สำหรับจะเตรียมสอบนะ ก็คือแบบ อัด อัดคลิปยาวๆ แล้วก็ หมายถึงว่าเรียนอะ เรียนยาวๆ แล้วก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยวันหนึ่ง ก็เดี๋ยวต้องมี เอ่อ ทำแนวข้อสอบ เอ้ย ไม่ใช่ ทำข้อสอบนะครับ ที่มันเป็นแนวข้อสอบอะ ก็ต้องเอามาซ้อมทำ เพราะว่าเดี๋ยวจะสอบอีก แล้วก็ เตรียมสอบเน็ตแฟสด้วยนะครับ ก็ เหลือเวลาอีก ประมาณ เดือนนิดๆนะครับ ก็ต้องสอบแล้ว ชีวิตม หก แก่นนคร งานเยอะมาก งานเยอะกว่าม ห้าอีก ม ห้าคิดว่าเยอะแล้ว ม หก เยอะกว่า
Oh no!
ก็คือครูเอาจากงานอะจากเทอมสองอะมาไว้ในเทอมแรกทั้งหมดครับ ก็เลยแบบ มันก็เยอะ แต่ว่า เทอมนี้เราต้องทำเกรดด้วย เราก็พยายามอ่านหนังสือนะ แต่ว่า บางวิชามันก็ไม่ถนัดจริงๆอะ เราจะไป เก็บวิชาที่หน่วยกิตเยอะก่อนนะครับ เช่นฟิสิกส์สองหน่วยกิต คณิตเราเก็บตลอดอยู่แล้วนะครับ เกรดก็ เกรดคณิตค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะ จำไม่ได้ว่าเคยพลาดไหม แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้เกรดสี่ครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่สนใจวิชาเดียว นอกนั้นก็ ตกๆนะครับ เช่นภาษาเนี่ย เฉลี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคณิตเป็นตัวดึง เพราะว่าถนัดวิชาเดียวก็เลยตั้งใจวิชาเดียว คำนวณฟิสิกส์ก็พยายามนะครับ แต่ว่าจำสูตรไม่ได้ ก็เลยทำไม่เป็น ด้วยสถานการณ์โควิดมาอีก เรียนก็ไม่รู้เรื่องนะตอนม ห้า ถึงจะตอบเยอะก็จริงแต่ว่า พอสอบจริงก็ ไปไม่เป็นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวไปกินก่อน Let's go.